อยากได้ยังก็อยากได้ โดดไป มันโดดไป6-7นะ
ยันเบอร์5อีก
อ้วนมากไหม
ไม่อ้วนนะ
อ้วนไหม
ประมาณปกติ ขนเขาฟู
ขนปุย
ตรงยาวแข็ง สามแผงอ่ะถ้าเอาแผงหนึ่งก็ ลักบี้2ตรงยาว1
โอ้ เอาไว้หลอกปลาใช่ไหม
ไหนอันนี้สปิน
ไม่ใช่เอาไว้หลอกปลาใหญ่ใช่ไหม
ชาร์จ
สีสันมันสดใส
สีอันนี้เลยนะ
ไอ้กบยางไอ้ตัวนี่มันไงแล้วก็ไอ้ตัว ที่มันห้อง
เดี๋ยวเอาแบบที่มีแข้งมีขาด้วยเหรอพี่ ฮะ
มีตัวหล่อมันอยาก
คืออะไรเนี่ยอันนี้คือทุ่น
นี่คือทุ่นครับ นี่ ใช้ชิงหลิวชิงหลิว
ชิงหลิว
ชิงหลิวจะใช้
อันนี้กระเป๋ากีตาร์
คันเบ็ด
อันนี้ไม่ใช่กระเป๋าใส่กีตาร์นะนั่นกระเป๋าใส่คันเบ็ดยาวมาก มีใครสนใจเรื่องอุปกรณ์เกี่ยวกับ ตกปลานะครับ fishing นะก็มาได้นะครับ อยู่แถวๆสี่แยก แอร์พอร์ต
ขาย
อันนี้ VIP จริงๆอ่ะ เก้าอี้ตัวนี้นี่ VIP ยอมรับเลย สิริรวมแล้วโต๊ะตัวนี้ไม่อยู่ประมาณไม่เกิน400 แต่ perfect สุด
นี่มันกระดิ่งดีเท่ากันเนี่ย
ยังเลย น้ำมันลมมันแรงอะเนอะ
ไอ้ตุ้มขี่ฝั่งนู้นเลย
ขึ้นสันเคลื่อนกระโดดลงมาเลยเนี่ย ว่าอย่างนั้นบุกอ่ะ
โอ้ยฝั่งนี้เดียวเหงื่อซึมเลย ดีแล้วได้เหงื่อ ไหลลงอีกนะพี่ ดีมันลงนะครับ ล้อมันน้อย
บุกเข้าเลย แล้วก็ดีเลย